ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์พวกฮูฟิลกับพวกแมคโครนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 3 นาทีนะคะ อีเวนต์จะหมดแล้ว เราก็อยู่ขั้นที่ 6 นะคะ ตอนนี้จะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจเล่นในอีเวนต์เนื้อเรื่องหลักเลย เพราะว่าสนใจเล่นแต่ community นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลา 3 นาที ระหว่างรอ 3 นาทีเดี๋ยวจะมาไต่ rank นะคะ เพราะว่าทั้งวันแทบจะไม่ได้กดเกมเลยวันนี้ ไม่รู้ว่า 3 นาทีนี้เราจะกดผู้ช่วยทุกตัวทันหรือเปล่า ระหว่างไต่ rank ก็จะรอโหลดด้วยนะคะ ว่าอันดับจะขึ้นไปเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้มันยังโหลดไม่เสร็จ เพราะว่าเพิ่งเข้าเกมนะคะ มันก็จะใช้เวลานิดนึง เสร็จไป1นะคะ เหลืออีก 3 ตัว ทำไมอันดับ community เรามันยังโหลดไม่เสร็จนะ กลัวไม่ทันจัง ขึ้นมาแล้ว ยังอยู่ top 100นะคะ เสียดายอยู่นะที่ไม่ได้ตั้งใจเล่นอีเวนต์หลัก ถ้าเราตั้งใจเล่นนะ คงได้เพชรสะสมเยอะกว่านี้อ่ะทุกคน แต่ว่า เฮ้ย อ้าว จิ้มพลาด อุ๊ย เหลืออีกแค่50วิ จะทันไหม อาจจะเฉียดเฉียดปะ ไม่น่าถึงนาทีมั้ง เนาะทุกคน เหลืออีก30วิแล้ว 20วิสุดท้ายนะคะ ทันแหละ นี่ ทันทุกคน 6วิ อยู่อันดับที่ 22 นะคะ เย่ อีเวนต์จบแล้ว ได้รับเมเปิลแอปเปิลมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้เพชรด้วย แต่ว่าเราจะไม่ต่อเวลานะคะ เพราะว่าเสียเพชร200 แล้วได้เพชรกลับมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มใช่ไหม เพราะว่ารางวัลต่างๆ เราก็ได้ครบหมดแล้ว ที่เหลือมันก็เป็นแค่เพชรนะคะ ในแต่ละด่าน อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเมเปิลแอปเปิลนะคะ มาลงบ้าน เมเปิลแอปเปิล ว่าแล้วว่าต้องอยู่บ้านหลังนี้ อ่ะ ต้อนรับนะคะ นี่น้องอยู่บ้านกับ ลานตั้งแคมป์ฮูฟิลนะคะ ก็ อยู่ในกลุ่มฮูฟิลอยู่ ฮูฟิลจะเป็นฝั่งปลูกพืชเนาะ เนี่ย ไร่ฮูฟิล เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านน้องมาฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้นะคะเราย้ายมาแล้วเป็นลานตั้งแคมป์ฮูฟิลแล้วก็จะให้อยู่บริเวณเดียวกันกับไร่ฮูฟิลนะคะ พวกตัวละครที่อยู่ฝั่งฮูฟิลเนาะ อ่ะ ก็ต้อนรับเมเปิลแอปเปิลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ก็จะปิดคลิปไม่มีอะไรละรางวัลในด่านอื่นๆเราก็ไม่ได้นะคะเหลือด่าน 6 กับด่าน 7 ซึ่งเป็นเพชร 30 เม็ดทั้ง 2 ขั้นเลย แล้วก็เพชรที่จะเปลี่ยนจาก sapphire ไม่ใช่ sapphire เหรียญวิเศษนะคะ มาเป็นเพชรเราก็น่าจะได้น้อยนะคะ ไม่น่าถึง 30 เม็ดหรอก เพราะว่าสะสมน้อยไม่ค่อยได้มากดนะคะ เราจะมาให้ดูอีกครั้งนะคะ ของตกแต่งที่ได้มาจากอีเวนต์นี้ก็มีบ้านฟักทองตรงนี้ที่มีหนูวิ่งผ่านนะคะ เป็นของตกแต่งแล้วก็เครื่องยิงฟักทองเนาะแล้วก็มีร้านค้าตรงนี้นะคะ น้ำพุที่ระลึกแมคโครนะคะ แล้วก็มี ร้านค้าหม้อฟักทองด้วย เป็นร้านค้าที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็นี่ไงเครื่องยิงฟักทองกับบ้านหนูนะคะ แล้วก็บ้านของตัวละครนะคะ ป้อมสโมกี้นะคะ แล้วก็บ้านตัวละครตรงนี้ก็คือไร่ฮูฟิลแล้วก็บ้านตัวละครสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ ตัวรางวัล community ก็คือลานตั้งแคมป์ฮูฟิลนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายรางวัลนะคะเมเปิลแอปเปิลนะ เราจะเห็นเมเปิลแอปเปิลสวมหมวกและกระโปรงประจำตัวตอนที่ออกไปข้างนอก เธอชอบร้องเพลงในเวลาว่างและชอบเต้นรำเป็นพิเศษเลย แล้วก็ถ้าอัพน้องเต็มจะได้เพชร1เม็ดด้วยนะคะ โอเคทุกคนงานคลิปวันนี้นะคะ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วใครที่ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีเวนต์ก็มาอีกเหมือนเรารอบนี้เห็นไหมเรามาเล่นรอบ2แล้ว แล้วก็ไม่ได้ซื้อผู้ช่วยเพิ่มด้วยนะคะ ซื้อแต่ผู้ช่วย community แล้วก็ เราก็เล่นไม่ผ่าน เพราะว่าเคยผ่านไปแล้ว ใครที่ยังไม่เคยผ่านนะคะ ก็ลองเล่น อีกรอบหน้า อาจจะผ่านก็ได้ตั้งใจใหม่นะคะ เวลาบางทีมันอาจจะไม่ถึงเวลาที่เราจะเล่นผ่านยังไงล่ะ บอกไม่ถูก มัน ไม่มีเวลาเล่น นะคะ โอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับอีเวนต์ใหม่ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย